สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantation กันอีกเช่นเคย ก็กลับมาแล้วนะครับผมอีกค่ายหนึ่งค่ายดีค่ายประจำของค่ายจีนเลย ก็ว่าได้นะครับผมค่ายนี้ผมบอกเลยว่าแนะนำทุกตัวเลยนะครับ เอายกเว้นตัวแรกๆเนาะอาจจะมีข้อเสียบ้างนิดๆหน่อยๆแต่แต่ตรงหลังก็เริ่มพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัว อัศวินโต๊ะกลมตัวที่เจ็ดนะครับผม มีชื่อว่า Percival นะครับผม Percival นะครับซึ่งอารมณ์คล้ายๆเหมือนลูกเมียน้อยครับผมนะเพราะแม่งให้ของโคตรเยอะเลย นะครับให้เอฟเฟกให้ action base อย่างดี อาวุธอย่างเยอะราคา ราคาของ pre-order อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ดิ ห้าร้อยแปดสิบบาทครับผม ซึ่งเป็นราคาที่โคตรโคตรจะดีอะผมบอกเลย ในราคาขนาดนี้มีคงมีโครงในมาให้ด้วยนะ ซึ่งดีมากเลย Percival ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีมากนะครับผม ถ้าใครอยากได้ไปลองลองสอบถามตัวของเพจเอ่อ พี ปู ปูดำปูดำ gundam ครับที่เป็นโลโก้รูปปูและเป็น เอ่อซีออนอยู่อยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะลองมาสอบถามดูว่ามีของหรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็ลองไปสอบถามหน้าร้านหน้าร้านต่างๆดูได้ครับราคาผมคิดว่าน่าจะไม่เกินเจ็ดร้อยบาทครับผมนะราคาหน้าร้านนะเพราะว่าราคาตอนนี้ก็ราคาแปดร้อยแปดห้าเอ้ยห้าร้อยแปดสิบเข้าไปแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะน่าจะบวกนี้เนี่ยน่าจะไม่เกินแปดร้อยบาทแหละครับผมนะ เป็นตัวหนึ่งเป็นเป็นอีกค่ายนึงที่ผมเชียร์เลยนะครับที่ใครยังไม่เคยลองต่อ ลองประกอบดูได้ครับดีมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็น Percival เนาะ อารมณ์คล้ายๆนักเวทนักเวทมนต์อะไรประมาณนี้ปะ ถ้าที่ผมดูตามดูในหนังต่างๆเนาะ เสียงเก้าอี้เสียงเก้าอี้อีอาร์ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะเก้าอี้มันไม่ค่อยดี โอเคเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันดีกว่าอันนี้ก็เป็นนี่ Percival ก็จะมีตัวของดาบใหญ่อันนึงเนาะ แล้วก็มี part effect นะครับผม โอเคอันนี้ เห็นไหมเออนี่ด้านหน้าด้านหลังมาเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ดาบ ดาบเออดาบมาให้หนึ่งสองสาม หน้ามีทั้งหมดหกเล่มไอ้เจ็ดเล่มครับรวมดาบใหญ่น่าเป็นเจ็ดเล่ม เห็นไหมจัดอาถรรพ์แล้วก็มีตัวของเหมือนกับอารมณ์คล้ายๆไม้เท้าให้กันสองอันด้วยนะก็เป็น เก้าอันโอ้โหคือเยอะมากเลยนะ เยอะมากจริงๆเลยเลยนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากๆตัวของ Percival อารมณ์คล้ายๆลูกเมียน้อยครับผมแม่งให้มาแบบโหจัดเต็มเวอร์วังอลังการราคาก็ถูกถูก นะครับผมนะโอเค เดี๋ยวดูด้านในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ถุงแรกเลยนี่แผงทองครับ โอ้ แผงทองที่เขาให้มาสวยงามทองก็ทองจริงๆเลยนะครับผม นะทองสวยงามมากเลยนะครับเป็นพวกข้อต่อต่างๆพวกนี้แหละครับสีทอง ต่อมา เป็นอาวุธเช่นเดียวกันครับเป็นดาบอืมเห็นไหม อืมดาบและแผ่นด้านหลังอะไรประมาณนี้ครับผมนะสวยงาม แล้วก็ part effect นะครับผมเอาไปติดได้เนาะ ต่อมา นี่เป็นตรงของอาวุธนะครับผมนะมีอาวุธแล้วก็ part effect ใส อ่า part effect ใสนะครับโอเค ต่อมาเป็น Action Blade สีขาว แล้วก็ตัวของดาบด้วยนะครับผมมีดาบมีดาบอาวุธดาบแล้วก็แท่น เอาไว้สำหรับเอ่อเสียบดาบอันใหญ่นะครับผม แล้วก็เป็น part สีออกน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนะครับผมเป็น part ด้านนอกเนาะไม่เยอะ แล้วก็แผงมือนะครับแผงมือทั้งหมดเลย ต่อมาเป็นสีทองเช่นเดียวกันนะครับอ่าเป็นสีทองเช่นเดียวกัน พวกข้อต่อต่างๆอะไรพวกนี้แหละครับผม ต่อมาเป็นแผงสีบรอนซ์ใช่ไหมอ่าสีบรอนซ์ครับสีบรอนซ์ ไม่ใช่สีขาวแบบขาวโพลนอะไรขนาดนั้นนะเป็นสีบรอนซ์นะครับ อ่าเป็นสีบรอนซ์แล้วก็โครงในอ่าสวยงาม ต่อมาเป็นแผงสีทองเช่นเดียวกันอารมณ์ น่าจะเป็นแผงของตัวของที่เป็น ไอ้ไม้เท้าครับผมสองอันนั่นแหละ นะครับ ต่อมาเป็นข้อต่อด้านในเป็นสีสีปกติเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นสีขาวอ่าเป็นแผงด้านหลังแล้วก็โครงในนะครับตรงขา อันนี้ก็เช่นเดียวกันข้อต่อต่างๆตรงแขนขาอะไรประมาณเนี้ยแหละครับผมไม่เยอะไม่เยอะเป็นแผงเบิ้ลนะครับ โอเคอันนี้เป็นแผง ให้ผมว่าเป็นกระโปรงครับผมแล้วก็มีเอว แล้วก็หน้าอกนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าผมสังเกตนะมีหัวด้วย อันนี้เป็นโครงในนะครับผมมา ถุงหนึ่งเป็นไม้เท้านะครับผมเป็นไม้เท้าข้อต่อต่างๆอะไรพวกนี้แหละครับผมนะ ลูกยินสารพัดเลยอ่านี่ครับผม ถุงสุดท้ายนะครับเป็นเอฟเฟกต์ใสนะครับเป็นเอฟเฟกต์ใสนะ เอฟเฟกต์ใสนะครับเป็นสีฟ้านะแต่เดี๋ยวผมคงไปทำเป็นสีอื่นคงไม่ใช่สีนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า Percival ผมทำเป็นสีอื่นนะครับ จะไม่ทำเป็นสีนี้เนาะ โอเคมาดูคู่มือกันก่อนแล้วกันเนาะคู่มือ ขออนุญาตนี่คู่มือของ Percival นะครับผม เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนู้นอันนี้หน้าแรกเนาะการประกอบเฮ้ย ไม่ใช่หน้าแรกอันนี้หน้าแรกครับการประกอบต่างๆแผงหัวใช้อะไรบ้างซึ่งดีมากเลยนะ บอกประมาณว่าเออแผงนี้ใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ้างคือมันถือว่าถือว่าโอเคครับ ถือว่าเป็นการบอกที่ดีนะครับจะได้เราเราจะได้ จัดท่าทางอะไรถูกเนาะถูกดีมากเลย นะครับหัวแขนขาอะไรประมาณนี้ครับมาเปิดดูคร่าวๆไวๆ อืม อ่าเช่น BLADE โอเค แล้วก็นี่การแปะ decal ครับก็มีอยู่หน้าหนึ่งนะครับหน้านี้ การแปะ decal จะมีเท่านี้นะครับจะมีไม่เยอะนะ อ่า โอเคอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็น action ท่ารายละเอียดข้อมูลต่างๆของตัวของ Percival นะครับ อ่าเท่มากเลยอันนี้ก็เป็น banner แผงมีหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดรวมฐานก็เป็นยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองแผงนะ เยอะอยู่นะแล้วก็ตัวของ decal น้ำ นี่ครับเป็น decal น้ำแผ่นไม่ค่อยใหญ่ครับแผ่นไม่ค่อยใหญ่ เท่ากับหนังสือก็นิดนึงเศษหนึ่งส่วนสามได้ครับ เออประมาณเศษหนึ่งส่วนสามได้เนาะประมาณเศษหนึ่งส่วนสามได้ครับ ประมาณเนี้ยเศษหนึ่งส่วนสามได้ครับ ส่วนส่วนสองครึ่งแล้วกันนะส่วนสองครึ่งอะประมาณเนี้ยครับ ประมาณนี้ก็จะ decal น้ำนะครับซึ่งดีมากๆเลยแยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำเป็นเปลี่ยนเพอร์ของ Percival จะเป็นตัวสีอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เพราะผมพยายามคิดสีหลายสีอยู่นะ พยายามคิดที่สีคิดคิดสีจริงๆคิดแบบ คิดหัวแทบแตกผมบอกเลยคิดสีเนี่ย ก็พยายามให้สีมันดูออกมาด้วยเท่สุดเท่าที่เท่าที่จะเท่ได้เนาะผมจะพยายามทำสีมันไม่ซ้ำกันนะครับผมนะ โอเค ยังไงผมขออนุญาตไปทำสีต่างๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะออกมาเป็นเป็นนา จะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมโอเคแล้วแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ โอเคครับผมกลับมาแล้วกับเจ้าตัวของ Percival นะครับผมนะ ก็อย่างผมบอกไปผมไปทำสีเนาะก็เปลี่ยนจากตัวของสีฟ้ากลายเป็นสีออกเอ่อ ดำดำเทาๆบอลๆอะไรประมาณนี้ครับผมส่วนที่เป็นสีทองก็ทำให้เป็นสีแบบ เอ่อดำดำมุนมุนอะไรเรืองแสงอะไรประมาณนี้ครับผม นะผมพยายามคิดสีแล้วคิดไม่ออกจริงๆนะให้โปรแกรมช่วยแล้วก็ ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆนะครับ สีที่อยากได้มันก็มันก็ไม่เชิงว่าไม่ได้ไม่ได้เลยแหละ ครับก็เลยทำออกมาสีเป็นสีนี้แทนเนาะ นะครับผม อุ้ยโทษทีจ้า โอเค ผมขออนุญาตขยับแป๊บนึง ตัวของ Percival นี่นี่คือตัวของมันนะครับผมขออนุญาตรีวิวไปทีละอย่างทีละอย่างแล้วกันขออนุญาตตัวที่หลังแล้วกันเลย มาดูกันที่อาวุธก่อนเลยอันแรกครับนี่ตรงตัวของไม้เท้า อุ้ย เจ็บไหมล่ะ เอาวางไว้ก่อนนอนไว้ก่อน ตัวของไม้เท้าครับนี่ นี่ครับตัวของไม้เท้าเขาให้มากันสองอันนะครับนี่ ไม้เท้าก็ทำสีเช่นเดียวกันเนาะนี่ นะครับผม ก็มีลูกเล่นตรงนี้ที่ที่สามารถขยับขยับเข้าขยับออกได้นะครับแค่นั้นเอง นะครับผม หนึ่งคู่ต่อมาเป็นดาบครับ ดาบอันแรกนะครับผมมันมีทั้งหมดดาบให้ทั้งหมดเจ็ดอันนะครับผมรวมวันนี้ก็เป็นเก้า นะครับผมนี่ดาบดาบแรกนะครับผม อ่าเป็นไงล่ะสวยงาม ดาบนะครับต่อมา เป็นดาบอีกอันนึงนี่ นี่ครับผมอ่าสวยงาม ต่อมาเป็นดาบอีกอันนึง อันที่สามแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะดาบอารมณ์คล้ายๆเหมือนเจ้าตัวก่อนหน้านี้นะครับผม อ่า สวยงาม ต่อมาเป็นดาบอีกอันนึง นี่ อารมณ์คล้ายๆจากเมื่อกี้แต่ว่าจะดูแบบเท่กว่าอะไรประมาณดาบเล็กอะไรประมาณนี้ครับ อ่า ต่อมาเป็นดาบอันนี้อันนึง เป็นดาบใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะ อืม นะครับ ต่อมา เป็นดาบอีกอันนึงนะครับ อ่า นี้ นะต่อมาดาบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือดาบใหญ่ นะครับ ผมเป็นดาบใหญ่เลย นี่นะครับผมดาบใหญ่ นะครับผม โอเค ตัวของดาบใหญ่ผมลืมบอก ตัวของดาบใหญ่นะครับ จะสามารถใส่ตรงแท่นวางนี้ได้นะครับ นี่ เขาจะมีแท่นวางให้ อ่า เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวของเจ้าตัวดาบเล็กอะครับ มันจะมีตัวของ Part Effect ผมขออนุญาตหยิบให้ดูสักครู่นะว่า ให้ดูสักอันนึงก่อนแล้วกันนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ มัน เดี๋ยวผมขอดูคิดก่อนมันคืออันไหนวะ อืมมันคือดาบมันไหน ผมก็จำไม่ได้ ผมก็จำไม่ได้ด้วยสิเนาะ อันนี้เปล่า ไม่ใช่เอาง่ายๆมันติดมันติดกับตัวของ Action Base เนี่ยครับดาบครับสามารถเอามาเล่นกับตัวของ Action Base ตรงนี้ได้นะครับผม อ่า อืมอะไรประมาณนี้ครับ เอามาเล่นได้ นะครับผม อ่าเดี๋ยวยังไงดูช่วงสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมจะถ่ายเอาไว้ให้นะครับผม โอเคมาดูกันที่ตัวของมันดีกว่านะครับ ตัวของ PERCIVAL นะครับผม หัว ขึ้นลงได้ครับบิดซ้ายขวาได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเราระวังด้วยกันที่ส่วนมันแหลมครับ นะ อ่าขึ้นลงได้นะจ๊ะ แขนก็หมุนได้ครับ ในในระดับหนึ่งเลยติดข้างหลังแล้วแต่ข้างข้างหลังมันขยับได้เนาะ นะครับผมการหักแขน มือผมก็ไม่ใส่นะพอดีว่าเดี๋ยวต้องไปใส่ถ่าย action ในพวกนี้ด้วย เป็นการขยับแบบตัว U เนาะสองขยับนะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษนะครับ โอเคต่อมาลำตัว หักเข้าได้ครับนี่เห็นไหม หักได้เนาะได้เท่านี้เลย บิดซ้ายขวาได้ครับอืม นะครับผมอ่าตัวของเอว ตรงนี้สามารถบิดขึ้นบิดลงได้ทีละทีละข้างเลยนะจ๊ะ เออมันมามันมันให้มาในกันติดกันนะครับแนะนำถ้าอยากให้เล่นท่าเยอะครับแนะนำให้ตัดตรงกลางออก นะครับผมมันก็ได้ขยับขยับมันเลยมันขยับขยับได้หมด ทีละข้างนะครับผมด้านข้างเหมือนกันขึ้นลงได้ครับ บิดซ้ายขวาได้เช่นเดียวกันนะครับแต่บิดได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผม นะข้างหลังบิดขึ้นบิดลงได้ครับในระดับหนึ่งเลย นะจ๊ะขา ก็หัก สองขยับเหมือนกันนะครับแต่มันติดข้างหลังแล้ว เห็นไหม ติดข้างหลังแล้วอ่า นะครับผม อ่าขาตรงนี้ขยับได้อีกทีหนึ่งนะครับ ขาก็หักได้นี่เลยนะครับสองแกน แกนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ขยับได้อีกทีหนึ่งเนาะ บิดซ้ายขวาได้ครับขาอ่านี่ครับผม ตัวของ backpack ด้านหลังครับสามารถบิดได้เนาะ นะครับบิดซ้ายขวาได้นะครับผมแล้วก็บิดขึ้นหรือบิดเลื่อนบิดลงได้นะครับ แต่จะลำบากนิดนึงเพราะมันติดไอ้ตรงเนี้ย คือมันมันน่ารำคาญมาก นะครับผม แล้วก็ตัวของ backpack ด้านหลังครับสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์เสริม ในการผมขออนุญาตเอาก่อน มันจะมี part effect อีก part หนึ่งครับผมในการเอานี้ออก แล้วก็เอาตัวของอันนี้ใส่เข้ามาแทน อันนี้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้างนึงแล้วกัน น่านี่ครับผมเป็น part effect เหมือนเป็น part ใสที่เขาให้มาแต่ผมทำเป็นสีดำดำดำด้านนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวของอันนี้เช่นเดียวกันนะครับจะมีตัวของ part ผ้าคลุมอารมณ์อารมณ์คล้าย part ใสเมื่อกี้ครับ แต่เป็นผ้าคลุมเนาะ คล้ายๆผ้าคลุมแหละผมขออนุญาตก่อน นี่ใส่ตรงหัวไหล่นะครับผม อ่าเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย ใส่ได้แล้วก็ตัวของด้านข้างก็จะมีตัวของ ด้านข้างนี้ด้วยเอามาติดตรงหัวไหล่ตรงที่เป็นรูนี้ อ่านี่ครับผม โดยรวมมีประมาณนี้ครับผมอ่า นะครับผมนี่โดยรวมเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับโดยรวมมีประมาณนี้ของเจ้าตัวของ Percival ครับที่ผมที่ผมบอกไป โดยรวมมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะข้อดีของมันบอกแล้วว่าการประกอบนี่ถือว่าง่ายครับผมค่ายนี้ผมยกนิ้วให้เลยนะครับในในในราคา หก อ่าหกแดงครับผมหกใบแดงเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคา P เนาะราคาหน้าร้านผมคิดว่าน่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยคิดว่านะ น่าจะไม่เกินแปดร้อยแหละผมคิดว่าแต่ในผมถือว่าคุ้มคุ้มมากๆเลยครับ แถมให้ decal มาด้วยนะครับ ฐาน Action Base มีมาให้หมดเลย นะครับ ถือว่าคุ้มมากตัวนี้นะครับ ตัวก่อนที่นี่คือแบบ เหมือนเหมือนตัวนี้แม่งออกมา ออกมาขิงตัวอื่นนะทั้งหมดเลยครับ ผมผมบอกกันเลย ตัวนี้แม่งคุ้มสุดเลยนะครับผมนะ คือแบบนี่มึงนี่มึงยังไงเนี่ยนะครับผมตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็มีตัวใหม่ของค่าย เอส เอส ดี ออกมาแล้วนะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยเนาะ เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยออกมาแล้วครับตัวใหม่นะครับ ถ้าที่ผมถ้าถ้าถ้าคลิปนี้ลงไปนะครับ ก็มีตัวใหม่มาแล้ว ก็ลองไปก็ลองไปดูได้ในอินเทอร์เน็ตละกันนะครับผมซึ่ง อารมณ์คล้ายๆเอ่อ เฟรมเฟรมเลสนะครับ อารมณ์คล้ายๆนั่นเลย คล้ายๆเลยครับ แต่ว่าดูดูดูเท่กว่าและราคาถูกมากๆด้วยนะครับผมนะ ใครที่ยังไม่เคยต่อก็ลองไปประกอบได้นะค่าย เอส เอส ดี นะครับ เอ้ย SNAA ผู้ผิดไม่ใช่ เอ เอส ดี นะครับ ผมลองได้ลองดูได้ครับค่ายนี้ผมยกนิ้วให้นะครับ ในราคาถูกด้วยนะครับ นะข้อเสียมันผมบอกก่อนนะว่าข้อเสียมันอยู่มันอยู่ที่ตัวของพลาสติกครับ ค่อนข้างจะแหลม อายุเด็กๆอาจจะต้องระวังหน่อยในการทิ่มมือทิ่มอะไรอาจจะทำให้เลือดออกได้เนาะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ลูกเล่นผมว่าลูกเล่นลูกลูกเล่นไม่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม อืม โดยรวมมีประมาณนี้ครับเจ้าตัวของ Percival นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวตัวต่อไป เอ่อจะโหมดจะกลับไปอยู่ในโหมดของตัวของกันทรานะครับผมนะ แต่เป็นของค่ายจีนเนาะ เป็น part เสริม เป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้แล้วกันนะจ๊ะ อืม ก็เดี๋ยวต้องใช้เป็นเอ่อเป็น action ท่าสองท่าที่ผมจะถ่ายเอาไว้นะครับรอติดตามชมกันได้ละกัน ก็คลิปนี้ถ้าผมพูดชื่อผิดอะไรผิดต้องขออภัยด้วยละกันติติกันได้ครับ หรือแนะนำกันทาอะไรต่างๆมาได้นะครับผมนะ ไม่ว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ใครทำสีอะไรก็มันอย่าลืมโชว์กันด้วยเด้อ บ๊ายบายจ้า
Rage on that beat, going crazy.